สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะเอากระเป๋าโบราณมาให้ชมค่ะ ไม่ทราบว่าใครเคยเห็นบ้างไหมคะ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นสมัยคุณย่าทวดนะคะ กระเป๋าแบบนี้ค่ะ ข้างๆเป็นอย่างนี้นะคะ นี่หูค่ะ นี่หูค่ะ อยู่ข้างๆค่ะ เวลาไปไหนมาไหนจะได้ช่วยกันยกหรือว่ายกคนเดียวได้ค่ะ นี่นะคะ เปิดแบบนี้ค่ะ นี่ เปิดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เสื้อผ้าของใช้ไปเที่ยว สมัยโบราณค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ นี่ มีที่ล็อกด้วยค่ะ นี่นะคะ สวยเก๋แบบของโบราณ เก็บไว้ดูต่างหน้าค่ะ